สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าหลอนที่ถูกเล่าขานต่อกันมาจากชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องนี้เขาเรียกกันว่า สาบกลิ่นผี ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันให้ดี เพราะหลังจากนี้ คุณอาจไม่มองกลิ่นเหม็นเหมือนเดิมอีกเลย เดือนกรกฎาคม ปี 2565 เสียงปืนเสียงระเบิดดังก้องไปทั่วแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในวันนั้นเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างทหารทั้งสองฝั่ง เลือดและดินปนกันเป็นโคลนสีดำ ทหารเขมรหลายสิบชีวิต สิ้นใจตายอยู่กลางสนามรบ แต่ที่น่าขนลุกกว่าความตาย คือหลังสงครามสงบ ฝั่งเขมรกลับไม่ยอมเก็บศพ ปล่อยร่างพวกพ้องของตัวเองนอนนิ่ง เน่าเฟะอยู่ท่ามกลางแดดจ้า กลิ่นเหม็นคาวปนสาบสยอง ค่อยๆ ลอยมากับลม อบอวลไปทั่วหมู่บ้านฝั่งไทยที่อยู่ใกล้ๆ แรกๆ ชาวบ้านยังพอทนได้ แต่พอเข้าคืนที่สาม กลิ่นนั้นกลับแปลกไป มันไม่ใช่แค่กลิ่นศพเน่า แต่มันแฝงด้วยความเย็นเยียบ เหมือนกำลังถูกจ้องมองจากใครบางคนที่มองไม่เห็น ตกค่ำวันนั้น เสียงหมาทั้งหมู่บ้านพากันเห่ายาวอย่างบ้าคลั่ง เสียงฝีเท้าคนเดินลากยาวไปบนถนนดิน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ลอยมาตามลม หนาวเหลือเกิน พวกเราหิว ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่าเขาเห็นเงาดำหลายเงาเดินเรียงแถวกันเข้ามาในหมู่บ้าน ร่างกายพวกมันฉีกขาด เน่าเปื่อย หนอนชอนไชอยู่เต็ม แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อก คือกลิ่นสาบเน่า เหมือนกำลังคลุ้งอยู่รอบตัว และทุกเงาหันหน้ามามองเขาพร้อมกันด้วยดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ หลังจากนั้นไม่นาน หมู่บ้านนี้ก็เงียบลงอย่างประหลาด หลายคนย้ายหนี บางคนป่วยกะทันหัน และมีคนหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย แต่ทุกคนที่ยังอยู่ต่างยืนยันตรงกันว่า ในคืนลมแรง กลิ่นนั้นจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมเสียงฝีเท้า และเสียงเห่าของหมาที่ไม่มีวันเงียบลง